สวัสดีครับพ่อพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับช่อง พอเพียงเลี้ยงตัวได้อีกนะครับเนาะ อยู่ตลาดนัดบ้านขาวแล้วพี่น้องเด้อตกเช้าวัน พุธที่สามเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดพี่น้องวันนี้วัวควายเขาหลายครับพี่น้องมีตลาด วันนี้เป็นตลาด ตลาดใหญ่เนาะวันนี้เนาะคนเขาหลายพี่น้อง มาจากต่างจังหวัดหลายหม่องหลายที่แล้วพี่น้องเด้อไปพาไปเบิ่งครับพี่น้อง นะครับรถกำลังมาครับ นี่ครับงัวเนื้องัวขุน ตัวนี้งัวใหญ่พี่น้อง สายเนื้อ เพิ่นเอาไว้เป็นทุรถพี่น้องเนาะซื้อขายกันทั้งรถพี่น้อง ทางให้เบิ่งเด้อ โอ้วันนี้หัวอาหารมาอีกแล้ว ถุงเท่าไรเนี่ย
สองร้อยห้าสิบสองร้อยแปดสิบแล้วก็สามร้อย
โอ้ เบิดเลยบ่ได้ตังค์มานำวะ หัวกินดีดี ร้านอยู่ไหนเนี่ย
อยู่อำเภอเทพารักษ์ค่ะ
อืม เทพารักษ์เนาะ หัวอาหารงัวพี่น้องก็มี ครับ หลายครับมื้อนี้ครับ ทั้งงัวทั้ง ครับชมบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศไปก่อน บรรยากาศขายงัวขายควาย ตลาดพี่น้องหลายครับเบื้องนี้ครับ เดี๋ยวบางเพียงที่พาไปเบิ้งตัวงามๆพี่น้องเนาะพ่อตัวงามๆอย่างที่ถามเพิ่นให้เนาะ โอ้นี่สายคัดกันนะ สายคุณ ได้อะไรวะป๋าวะเนี่ย ยังเอาวางงามใครนอนนี่เนาะ โอ้ตัวนี้ โอ้เป็นนมเป็นซี่นี่นมมัน ตัวนี้ของผู้ใดน้อยเนาะเป็นเจ้าของเนี่ยเนาะ เออ ครับแต่บรรยากาศเบิ้งครับผม
เทียบหกแปดครับ
ครับวันอยู่กับคุณพ่อคุณพ่อสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
คุณพ่อได้พ่อพันธุ์ว่าที่พ่อพันธุ์มาสองตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ตัวนี้ ตัวนี้ลูก
เทียบหกแปดครับ
ลูก เค เอฟ หกแปดเนาะ โอ้มันได้จะเดือนแล้วพ่อเนี่ย
ตัวนี้สิบเจ็ดสิบแปดเดือนนี่นะ
ใกล้แล้วเนาะใกล้จะได้ขึ้นแล้วพ่อนี่พ่อ
ครับ
เอาไปคุ้มพุงสิพ่อ
ครับ
ไปคุ้มพุงเนาะ อืม
ไว้ขึ้นรถทับนี่แหละ
อืมทับทับได้ยังนี่พ่อเนี่ย
ยังครับบ่ทันได้ปล่อยเบิ่งเลยนะ
โอ้ลูก เค เอฟ หกแปดเนาะเดี๋ยวก็
อายุบ่ทันได้ดีก็เลยบ่ทันทับปล่อย
เออ ประมาณสองปีที่พ่อคือจะว่า
ยังครับสิบแปดเดือน
บอที่ทับทับทับได้ไหม
ครับมันต้องของ
เนื้อหนังดีนะพ่อเนาะ สูงหลายวันในพ่อเนี่ย
อ๋อที่บ่ร้อยหกสิบขึ้นไปเลยครับ
เนาะ ว่าเท่าไรพ่อตัวเนี้ย
ผมว่าไปสามสิบแปด
ทองไว้สามหมื่นแปดเนาะเนี่ยครับแข้งขาดีเด้อพี่น้องเด้อ แข้งขางดีหางยาวพี่น้อง ครับตัวนี้เนี่ยพ่อเนี่ยตัวนี้ได้รอรอได้น้อยเนี่ย
นี่ลูกเคฟสามหนึ่งครับตัวนี้
อืมตัวนี้สามหนึ่ง
ครับตัวนี้มีใบไม่หลอดอยู่นะ
อืมใบหลอดก็มีนะตัวนี้เนาะ โอ้ตัวนี้งามเลยเนี่ย แข้งขาดี
ตัวนี้เปิดไว้ยี่สิบสี่ครับ
โอ้สองหมื่นสี่
ครับมีใบหลอดมันมีครับ
โอ้
เท่าไหร่ครับพวกแดงเนี่ย
ขาย นั่นน่ะคุณมาถามแล้วนะพ่อเอาเอา
หมื่นกว่า ฮะสองหมื่นกว่า เท่าไหร่กว่าเท่าไหร่
เอาว่ากันว่ากัน คุณพ่อขายเลยครับคุณพ่อ ขายก่อนรถ
รอดได้หมด
สามหนึ่ง ว่าแต่ไหน จะว่างไหนล่ะ
ครับคุณถามคือดอก
เออครับครับ เพิ่นถามก็ดีใจนะพ่อเนาะอืมตัวนี้ได้เดือนละเงินนี่พ่อ
สิบสี่เดือนครับในใบมัน
สี่เดือนอ๋อนี่ครับนี่พ่อเขาครับ
เกิดวันที่สามสิบมกราคมที่กำหนดเนี่ย ไม่ใช่สามสิบหมื่นกว่าครับ
สามสิบมกราครับ
มันเกิดสามสิบมกราครับ
หกหก อ๋อ
มกราหกหก รถนะครับรถต้องขับรถครับ
ได้ได้ได้มาเลยมาเลย นี่ครับลูกนี่ครับพ่อเขาครับโอ้ เค เอฟ สามหนึ่งเห็นไหมหลวงพ่อครับ เอาพ่อครับโอ้หน่าคือพ่อนะพ่อเนาะเนี่ยหน่าคืออัน เค เอฟ สามหนึ่งเนาะ
ครับ
โอ้งัวไหม
ไหวก็คือ
เนื้อหนังดีแท้วะ ใหญ่ขึ้นสีเข้มขึ้นนี่นะพ่อเนาะเอาพ่อบอกเบอร์เนี่ย
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
หกสี่เจ็ดเจ็ดครับ
หกสี่เจ็ดเจ็ดคุณพ่อ
ผลครับ
คุณพ่อผลเนาะตัวนี้วอห้องไว้สองหมื่นสองหมื่นสี่เนาะโอ้ต่อรองได้อีกทีนึง
ครับห้องวันนี้สี่ พอได้อยู่ครับ
ครับ ครับเดี๋ยวใช้เพื่อใครชัดครับ เอาไปเป็นพ่อพันธุ์นะพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อ นี่ครับ
แต่ก่อนขายสามสิบห้า
โอ้ยพูดแล้วครับงัวมันหนังหนาดีอย่างนี้ไหมใหญ่เด้งัวตัวนี้เนาะ สองหมื่นกว่าหนึ่ง
หัวมันเซาหัวมันเลิกนมแล้ว
อืม ครับขอบคุณครับพ่อเขาได้ขายครับ
นี่แหละที่แม่ผมว่าจะฟังว่าตอนเป็นสาว ตอนพอมัน
งาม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  ครับงัวไปเลี้ยงครับสี่หมื่นแปดพี่น้องเด้อเนี่ย ตัวนี้ห้าพันครับพี่น้องเนี่ยห้าพัน ที่อยู่บนนี่เหรอ คุณแม่สวัสดีครับผม คุณแม่ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้เด้อคุณแม่เด้อฝากแน่ อันนี้เป็นงัวอย่างแม่
ว่าทองจ้าว่าสาวทองสาว
ท้องทั้งคู่ที่แม่
ทองตัวเดียวหนาเป็นว่าสาวหน่อย
ตัวตัวนี้ที่ท้องเนี่ย ตัวตัวนี้ท้องกันปะ
จ้า
โอ้สูงหลายมาได้นี่เหรอ คือตัวสูงเติบตัวเนี่ย ร้อยสี่สิบขึ้นไปเลยเนี่ย
สี่สิบบวกกี่ดอก
อืมฟ้าสูงขาวสูงใหญ่เนาะ คือเรื่องดีเลยเนี่ย ท้องกับตัวใดแม่
ท้อง ลูกเคเอฟ
อืมมีใบปะ
แต่ว่ามันเคเอฟบ่มีใบแต่มันเป็นลูกเคเอฟมันเป็นเชื้อ
โอ้ท้องท้องตัวครับตัวแต่เป็นลูกของเค
โตผสมโต
เอฟเค เอฟโอ้
แต่ว่าพอมันเป็นลูกเคเอฟ
พ่อเป็นลูก เค เอฟ หกแปดเนาะครับ โอ้ เบิ่งคักๆเบิ่งคักๆ ท้องได้กี่เดือนแล้วแม่
หาเดือนแล้ว
โอ้ท้องหาเดือนแล้วเนี่ย คุณแม่ได้ประกันท้องปะ
ประกันจ้า
ประกันพร้อมเนาะโอ้นี่ท้องห้าเดือนประกันท้องเอาคุณแม่บอกราคาแนว
สามหมื่นเก้าจ้ะ
ห้องสามหมื่นเก้าเนาะ ครับคุณแม่มีเบอร์ปะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สองเก้าสาม
สองเก้าสาม
สามสี่เจ็ดหนึ่ง
สามสี่เจ็ดหนึ่งคุณแม่ยังครับผม
แม่นี่
แม่นี่บ้านอยู่ไหนครับ
ลูกแก่งสนามนั่ง
โอ้คุณแม่นี่แก้งสนามนางนะครับเนาะสามหมื่นเก้าพี่น้องตัวเนี้ยท้องห้าเดือนครับกับลูก ของ เค เอฟ หกแปด ครับรับประกันท้องพ่อมีน้องเด้อโทรหาเราครับคุณแม่ครับ ห้องไว้สามหมื่นเก้าครับเบิ้งให้ชัดๆครับรายละเอียด ครับนะครับหางยาวครับพี่น้อง หางยาวดีเพศดำอันนี้ตัวนี้ตัวแม่สาวนี่เด้เนี่ย นี่เป็นแม่สาวครับพี่น้องเด้อนี่เป็นง้อแม่สาว แม่สาวหัวโล้น ตัวแม่สาวเท่าไหร่แม่เนี่ย
หมื่นแปดพันห้า
แม่สาวหมื่นแปด ซื้อเลยเนาะหมื่นแปดเนาะ มันใกล้ยี่ทับไปตัวเนี่ย เพศมันมันแล้วตัวเนี่ย ตัวนี้เพิ่นห้องไว้หมื่นแปดพันห้าร้อยได้พี่น้องเด้อตัวเนี่ย ครับต่อรองได้อีกครับพี่น้อง เนี่ยครับแม่ครับขอได้ขายครับ แข้งขาดีครับ เอาสวัสดีครับห้อย วันนี้ห้อยตั้นไปยังไงไปหาซื้องัวเตี่ย
ไปหาเลาะ
โอ้ตัวนี้เขาเปิดได้เท่าไหร่นี่
ตอนนี้เปิดไว้หมื่นสิบห้าร้อย
โอ้เขาเจ็บเขาเลี้ยงเนาะหมื่นหมื่นกับหนึ่งพันห้าร้อยเนาะ โอ้ เป็นงัวงัวผูงัวผูเขาขุนก็ได้นะพี่น้องเนาะ เขาขุนเขาเลี้ยง หมื่นกับสิบห้าร้อย ครับของห้อยของห้อยตันได้พี่น้องเด้อเนี่ยเรากำลังไปหามาอยู่ครับหัวกับเนื้อเนื้อหนังดีอยู่เนาะห้อยเนาะเอาเขาคอกไว้ หมื่นสิบห้าร้อยครับ ผู้บ่าวรูปหล่อๆหูปล่อยๆจังน้อย อ๋อขอบคุณครับห้อยครับขอได้ขายเด้อครับผมบอกเบอร์บ่
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์
แปดหกหนึ่งศูนย์
แปดหกหนึ่งศูนย์ห้อยตั้นนะพี่น้องเด้ออยากได้ก็โทรหาเราหรืออยากได้อยากโทรสั่งวัวเราก็โทรหาเราเราก็สั่งไว้ครับเราไปส่งได้ครับผมขอบคุณครับ เป็นรักสี่ขึ้นรักห้านะครับมาดูแม่ลูกงามๆนะพี่น้องเด้อตัวนี้ เป็นห้องไว้สามสิบห้าพี่น้องนี่แม่ลูกลูกหัวหลุนไอ้แม่หัวหลุน เนี่ยครับ
ลูกกินนมจั่วๆ
ลูกกินนมลูกของแท้เลยลูกตัวเมียตัวนี้เนาะ โอ้ยลูกตัวเมียพร้อมตัวนี้ เนี่ยครับ หางก็ดีทำเต้นี่นะพ่อเนาะ หางยาวแม่ก็ได้คุณนะครบเครื่องเว้ย ตีเบอร์อีกต่างหากเลยนี่คุณนะ ตีเบอร์ไว้พร้อม เนี่ยครับลูกเขาครับกินนมอยู่โอ้อยู่ทางไหน สามหมื่นห้าพี่น้อง หางยาวดีเด้อพี่น้องเด้อ ลูกกับประมาณจากเดือนกว่าๆนี่แหละครับพี่น้อง เพศดำครับแม่เขาครับสูงกันอยู่ประมาณร้อยสี่สิบ ร้อยแปดร้อยสี่สิบแหละครับร้อยสามสิบแปดได้อยู่ครับพี่น้อง นะครับเป็นหัว ประมาณหัวหลุน หัวหลุนครับหัวหลุนธรรมชาตินะครับเนี่ยครับ เป็นห้องไปสามหมื่นหาเลยพี่น้องเด้อ ครับมาอยู่กับนายห้อยนายห้อยสวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อนายห้อยนายห้อยตัวนี้ได้อัน เปิดราคาเอาถามเปิดรถเนาะเปิดก่อน
ไปยี่สิบสามพันครับ
เปิดว่ายี่สามงัวเป็นงัวพ่อเขาจังใดครับเนี่ยมี สายพันธุ์วะ
มันบ่หูครับผมก็ซื้อมาครับเนาะ
ครับแต่โอ้แต่เป็นงัวหัวหลุนธรรมชาติได้เนาะพ่อเนาะ ถ้าถ้าเขาก็ได้ขึ้นอยู่นะครับน้อยนึง สูงกับประมาณจากร้อย อ๋อร้อยเกือบร้อยสี่สิบเลยเนี่ยเนาะ
ร้อยสี่สิบได้อยู่
เนาะ
ครับ
ครับแข้งขาดีเนาะพ่อเนาะบ่มีตำหนิเนาะแข้งขาใหญ่
มันจะมีนมจริงหน่อยนึงครับ
โอ้นมจริงหน่อยนึงใส่โอ้นะครับ ยัง แข้งขาดีหางดีพี่น้อง เพิ่นปอกไว้เปิดไว้สีก็เป็นสี ออกขอบเปลือกขอบเปลือกเด้อพี่น้องเด้อ
เอ๊ะ มันน่ะ แต่ว่ามันออกลูก เอ๊ะ ต้มน่องดิ ต้มน่องกระตุกอยู่
ห้องไว้ยี่สิบสามเนาะพ่อต่อรองได้อีกเนาะส่งได้พร้อม เอาคุณพ่อมีเบอร์บอกวะ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
สี่เก้าเจ็ดสี่ครับ
หนึ่งเก้าเจ็ดสี่คุณพ่อ
สี่เก้าเจ็ดสี่
สี่เก้าเจ็ดสี่เนาะเอาครับผมคุณพ่อขอได้ขายครับโทรหาเรานะครับเด้อเนี่ย งามงามงามครับคุณพ่อครับผมขอบคุณครับ ดิน ครับมาพ่อกับคุณพ่อนะครับเนาะคุณพ่อได้งองามมาสองตัวเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นห้องไว้สามหมื่นห้าครับสองตัวเป็นงอแม่ งอแม่สาวนะครับเนี่ยครับเขาเจ็บเขาเลี้ยง เนี่ยครับหัวหลุนทั้งคู่เลยครับเนี่ยครับเพิ่นห้องไว้ตัวละหมื่นเจ็ดห้าร้อยพี่น้องราคาห้องนะพี่น้องเด้อต้องลองได้อีกครับผม สีแดงดีพร้อมเนี่ยนะครับบือลึงก็มีแข้งขาดีพี่น้องเนี่ย ครับงวดตั้งที่เป็นตาเจ็บ ตาเจ็บเขาข้อครับ เอาไปจะปีหกเจ็ดเดือนเนี่ยก็ได้มันก็ได้ทับได้ ลูกแล้วครับเนี่ย ตาเก็บก็เลี้ยงเขาก็นี่ซื้อง้อไปทีผมมีขาดทุนครับพี่น้องมีแต่กำไรครับ ถูกยาถูกค้ากับไปเรานี่มีแต่อ้วนขึ้นครับพี่น้อง ราคาก็พอฟังราคาคุณห้องไว้ตัวละหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับต่อรองได้อีกครับพี่น้อง ครับสีแดงดีมีอนาคตพี่น้อง หัวรุนทั้งคู่เลยพี่น้องเด้อ หัวรุนเรียบร้อยแล้วครับแต่งหัวรุนให้เรียบร้อยแล้ว แต่งเขาแต่งหน้าให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตัวนี้ก็หนังดี ไม่พื้นที่เบอร์คอมตัวนี้ เพศดำทั้งคู่แล้วพี่น้อง เพศดำทั้งคู่ คุณพ่อสะดวกบอกเบอร์วะงานพ่ออยากได้น้ำ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
ห้าไอศูนย์ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
ห้าหกศูนย์หก
ห้าหกศูนย์หกครับคุณพ่อ พ่อหยัง
อบตแดงครับ
ครับอบตแดงพ่ออยู่บ้านไหนเนี่ย
อยู่บำเหน็จนรงค์ครับ
อบตแดงมณิษฐ์นรงค์
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับคุณพ่อเขาได้ขายนะครับเด้อ
ครับ
ครับงามงอคู่เนี่ย พ่อหมานสวัสดีครับผมพ่อ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับคุณพ่อวันนี้เอารถใหญ่มาแล้วพ่อเนาะ
ครับวันนี้เอารถใหญ่มากครับ
หมานยังนี่พ่อ มื้อเนี่ย
บ่พอครับบ่ทันได้มา
โอ้ท่านเนี่ยหมานขายแต่หมานซื้อเนาะเอาละหมานซื้อก็ใส่กระเป๋าไว้ก่อนแล้ว
แม่นครับมา
มันหลายเท่าไหร่เนี่ยพ่อเนี่ยว่าแม่
โอ้รายละหมื่นกว่าบาทครับ
โอ้หลายหลายลายเนาะ
ครับ
มีบักใหญ่ๆอันนี้
รายละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่แล้วแต่เขาจะเอา
เออแต่แต่แต่ราคานี่นะครับเรียกเอานะครับ
ครับแม่นครับเรียกเอามันหลายตัวเรียก
มันหลายตัวเรียกเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ้งแล้วก็มักตัวใดก็โทร
แม่นครับ แม่น แม่นครับแม่น
คุยกับเราเอาแล้วก็ ให้เราส่งไลน์ให้เบิ้งเนาะพ่อเนาะอันนี้ก็อยู่ประมาณหมื่น
ครับ กันเฉลี่ยกัน
หมื่นสามหมื่นสี่เนี่ยเฉลี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณบ่เกิน
ครับแม่นเฉลี่ยกันหมื่นสามพันห้าครับ
เออบ่เกินหมื่นสี่
ครับ
ครับตกลงได้ตัวใหญ่เสียกับหมื่นสามกว่าเนี่ยครับเดี๋ยวผมดูครับเนี่ย
สามกว่าครับ มันเฉลี่ยกันหมื่นสามห้าร้อย
เนี่ย เนี่ยนะครับ
ได้ครับตัวใหญ่หน้าตาดีครับ
นี่มีตัวงามๆ เนี่ย
งามดี
มีทั้งงามๆทั้งหมดในงัวแล้วนะครับ
แม่นครับ
เออซึ่งงัวพันธุ์ของพ่อหมานนี่เรา ไว้ใจได้ครับเพราะว่าเรารัดคัดมาให้อย่างเรียบร้อยแล้วถูกคัดสรรถูกเฟ้นมาอย่างดีแล้วพี่น้องก็ต้องเอาบ่ต้องว่างัวบ่ดีงัวอย่างนะพี่น้องเด้อโทรหาเราได้ครับแม้นว่าโทรโทรหาคุยกันโทรโทรศัพท์มักตัวใดแล้วก็จะเอาให้ไปงามๆพี่น้อง
แม่นครับแม่น
รับประกันได้ครับซื้อจากงัวพ่อหมานนะครับผมบอกตรงๆเลยครับผม
แม่นครับ
แมนเมื่อวานนี่ผมไปท้ายให้เราเราก็ได้ขายเวิร์ด เอาพ่อหมานขอเบอร์เนี่ยจะได้ติดต่อกัน
ครับครับ
อยากให้พี่ให้น้องได้งัวดีแล้วพี่น้องเด้อโทรหาหาพ่อหมานนี่แหละมันจะได้แบบสบายใจ เนี่ยครับเบอร์พ่อหมานเด้อครับศูนย์เก้าเจ็ดสองสามแปดเก้าสองห้าสองเบอร์ไลน์ศูนย์เก้าสาม เบอร์ไลน์ศูนย์เก้าหก เจ็ดห้าเจ็ดสามสี่สามห้าครับพ่อหมานครับ
ครับนี่เบอร์มีไลน์ครับจะเบิ่งอยู่ในคอกในบ้านก็โทรไปเบอร์นี้ครับ
ครับ ครับผมครับพ่อหมานครับอยู่บ้านก็โทรหาเราแล้วครับเด้อ
ครับผม
ให้เราส่งทางไลน์ทางเฟซให้เบิ้งแล้วก็
ครับ
ให้เราไปส่งครับ
แม่นครับ ไปส่งได้ครับ
รับประกันได้ตำหนิตำเตียนตรงนี้ตรงไหนเราบอกเบิดพี่น้องเราบ่ปิดบ่บังครับแล้วก็เราซื้องัวไว้ในรถเรานี่ก่อนงัวที่มาอยู่กับรถเรานี่เราคัดมาแล้ว
ครับครับ ครับครับมาแล้วครับ
พี่น้องเราคัดมาเรียบร้อยแล้วครับบ่ต้องเป็นห่วงครับเอาประมาณขอให้ได้ขายนะครับประมาณครับ
ครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
ครับครับผมขอบคุณครับครับผม ห้อยดุลสวัสดีครับผมโอ้วันนี้ตลาดคนหลาย
ครับสวัสดีครับ ครับครับตลาดคนหลายหลายมื้อเนี่ย
หมานแล้วเนี่ยครับนี่ครับเพื่อเป็นห้อยดุลครับเพื่อเป็นเจ้าของตลาดวัดบ้านนะ บ้านข่าวนะพี่น้องเด้อวันนี้ดีใจน้ำเพิ่นอยู่ครับงัวเขาหลายหลายพี่น้องคือขายดีนะเนาะห้อยดุลเนาะ
ครับ
อันได้อย่างมาเนี่ยเจ้าของตลาดเนี่ย
ได้แม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกยัง
แม่ลูกลูกผู้ครับแม่ทับได้สามเดือนแล้ว
ลูก แม่ทับไปสามเดือนแล้วทับทับพ่อพันธุ์เด้
ครับทับพอแท้
ทับพ่อพันธุ์เนาะ แม่ลูกลูกปู่โอ้ลูกงามด้วยนะ นางดีเปิดไว้เท่าไหร่ห้อยดุลเนี่ย
เปิดไว้หมื่นสามพันห้าร้อยครับ
โอ้ราคาเปิดอ่ะ
แมนครับ เปิดไอโรนี่สิ
โอ้
เปิดไอโรนี่ ไอโรนี่สิครับ
เนี่ย
แมนถือถือครับถือคว่ำเลย
ว้ายถือแล้วครับ
นี่ละเพิ่นเล่นสามตัวร้อยอ่ะ
เนี่ยแหละครับสามตัวร้อยราคาถูกแล้วครับประหยัดนะพี่น้องเด้อหมื่นสามพันห้าร้อยพี่น้องของห้อยดุลครับผม เป็นห้องไว้หมื่นสามพันห้าร้อยครับเพื่อติดเจ้าของตลาดพี่น้องนี่ อันนี้ครับเขาเพิ่นน่ะเขาไก่งามๆพี่น้องเด้อ ของแท้ด้วยเนี่ย สายไทยสายไทยหากมีบือมีเรื่องนี้เนาะห้อยดุลเนาะ เอาให้ดุลบอกเบอร์ได้ด้วย
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งแปดห้า
หนึ่งแปดห้า
ศูนย์ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์ศูนย์สามเจ็ดพ่อห้อยดุลนะครับเด้อโทรหาเราครับ
ครับเป็นตะเลี้ยงตะเลี้ยงถือข้องครับ
พ่อห้อยดุล ครับคำว่าถูกใจเรานี่ลดให้อีกบักหลายเด้อครับเด้อเราใจดีนะครับห้อยดุลนะครับห้อยดุลครับขอให้ได้ขายครับ
ครับผม
วันนี้งอ นะครับมาเบิ่งงัวแม่สาวงามๆเด้อครับเด้อ สีแดงครับพี่น้องสีแดงฮอลุนพี่น้องเนี่ย เปิดไปสองหมื่นกว่าครับเดี๋ยวว่าเท่าไหร่ยิ่งไปถามให้เด้อครับเด้อพี่น้อง เนี่ยสีแดงงามๆพี่น้องเด้อฮอลุนธรรมชาติสูงกับประมาณร้อยสามสิบห้าได้แล้วครับพี่น้องเป็นงัวแม่สาว เนื้อหนังดีนมดีครับแข้งขาดีพี่น้อง ของคนนั่งอยู่คนเดียวเบาพวกเพียงที่เขาเราไปถามให้ครับเดี๋ยวจะถามให้เบิ้ง เบิ้งสภาพก่อน ครับหางยาวครับพี่น้องเบิ้งหาง หางลากดินเลยพี่น้องเด้อ นี่ครับโอ้ยงัวงามกับราคายังสี่แหละครับพี่น้องสองหมื่นกว่าขึ้นอยู่ นี่ครับงัวราคาสองหมื่นกว่าพี่น้อง นี่เป็นแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่ลูก เป็นเจ้าเดียวกันครับพี่น้องห่างกันยาวแม่เขาครับ น้องแม่ลูก ลูกก็ประมาณ ประมาณลูกสองแล้วล่ะครับเนี่ยลูกสองลูกสามแล้วพี่น้อง นี่เป็นลูกเขาครับนอนอยู่เนี่ย น้องแม่ลูก ลูกปู่ครับพี่น้องมาลูกลูกปู่ เดี๋ยวจะพาไปถามเจ้าของเพิ่น เพิ่นตัวนี้ครับเพิ่นตัวงามๆเนี่ยแม่ แม่สาวงามๆนะครับพี่น้อง ตัวนี้งามครับพี่น้อง คุณดีพ่อม เอานี่ครับแม่สาวครับแม่สาวสีแดงงามๆนะพี่น้องเด้อ สาวพร้อมผสมพี่น้องเนี่ยหายเบิ้ง
ปีเป็นไร
ตัวเท่าใดวูนี่เนาะไม่เห็นเจ้าของเพิ่น
อย่าตำรวจมาจับ
เจ้โอ้ เป็นสาวท้องผสมสีแดงทั้งหมดเลยครับเนี่ย งอแม่ครับพี่น้อง
บ่ได้สนเข้าครับใจเมากับว่าเลยนี่ครับเนี่ย คู่ครับคู่ทุกตัว พอจะเอาตัวละสิบสองหาร้อยจะยกเบิร์เลย
สองหมื่นกว่าอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะนู่นเนี่ย
เอาตัวคู่ดำเนี่ยเอา
อืม
เศร้าสี่หาร้อย
สองหมื่นขึ้นครับเนี่ยครับราคาราคาสองหมื่นขึ้นนะพี่น้องเด้อสองหมื่นกว่ากว่า
คนให้ตัวละหมื่นสองคู่กว่าเนี่ยเนี่ยคู่เนี่ยต้นคู่เนี่ยหมื่นสอง
โอ้บ่เห็นหน้าห่างแล้วโดนแล้วเนี่ย
ตัวนี้กันหมื่นสองสามร้อยเนี่ยตัวเนี่ยค่ากันอยู่
อืมประมาณสองหมื่นกว่า
บ่เห็นห่างแล้วโดนแล้วเป็นยังไงค่ะบ่เห็นหน้าเห็นตา
ตัวครับงวด
เว้ยเจ้าของเพิ่นแต่ตกราคาประมาณสองหมื่นกว่าแล้วครับงอมื้อนี้ครับ เจ้าของเพิ่นไปใส่บัวเพิ่นว่าคู่นี้ประมาณสองห้าหมื่นครับสองตัวเนี่ย ให้เบิ่งนะครับเทียบเคียงเอานะครับพี่น้องเด้อผู้ใดมีอยู่บ้านก็เทียบเคียงราคาเอาครับ ค่าตลาดก็ซื้อขายกันประมาณนี้แหละครับผม เป็นความรู้เทียบเคียงเอา ครับถ่ายบรรยากาศนะครับเด้อวันนี้ถ่ายบรรยากาศนี่ครับเป็นกลางน้ำครับบรรยากาศการซื้อขายวัวในตลาดพี่น้อง วันนี้รถไหลครับพี่น้องรถไหลวัวไหล นะครับก็จะซื้อขายกันที่แหละครับ ครับอันนี้ก็เป็น อีกอันหนึงนะครับเนาะนี่ก็ทายให้เบิ้งเทียบราคาเบิ้งครับเพิ่นห้องเป็นงัวเนื้อนะพี่น้องเด้อเป็นงัวแม่ งัวแม่งัวใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นห้องไปสองหมื่นหกครับราคาห้องนะครับพี่น้อง เนื้อหนังดีเนื้อหนังก็ประมาณนี้แหละครับก็ทายให้เบิ้งครับก็เรียนรู้เอาครับเรียนรู้เรียนรู้กับเบิ้งงัวอยู่บ้านเจ้าของครับพี่น้องเด้อ เทียบเคียงเอา งัวที่เขาขายกันอยู่ ตลาดราคาเป็นงัวแม่ ราคาห้องราคาว่ากันครับต่อรองกันได้อีกอยู่ครับสองหมื่นหกครับพี่น้อง ลักษณะแบบนี้แหละครับผมเนี่ยมันซื้อมา ผู้ใดมีอยู่คอกอยู่เราก็ประมาณเอาครับประมาณเอา ครับ เทียบเคียงเอาอยู่ว่าเจ้าของนะพี่น้องเด้อ แม่คนห้องไว้สองหมื่นหกอยู่ตลาดครับลักษณะแบบนี้แหละครับ งัวกับเป็นงัวแม่ห้างลูกครับ ลูกก็ประมาณลูกสาม ตีเนื้อไว้ครับตีเนื้อตีเบียดเนื้อไว้สองหมื่นหกพี่น้องจะเป็นราคารอง พี่น้องจะได้เบิ้งจะได้ เช็คราคางัวเจ้าของนะพี่น้องเนาะเก็บไปเป็นความรู้ครับผม
ลุกลุกถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ครับ ก็วันนี้มาอยู่กับพ่อพ่อพ่อบุญถึงพ่อบุญถึงสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พ่อบุญถึงวันนี้ได้มาสามสาวงามๆนะพ่อเนาะ
สามนั่งครับผม
เออตัวสีแดงๆตัวนี้ใส่เมาเรียบร้อยเป็นเชือกเป็นปอแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับผม เป็นครับเป็นเป็นครับ
โอ้สีแดงตาเก็บตาเลี้ยงเนาะแบบนี้เนาะ
ครับผมแข้งขาดีครับหนังหนา
แข้งขาดี เออนางหนา ดูนะ อืมตัวนี้งามเลยตัวนี้เนาะตัวนี้ห้องไว้เท่าไหร่พ่อเนี่ยเมากันเลยสามตัวนี่
ถ้าเหมากันสามตัวผมเปิดไปไร่ละสามพันหาครับหมื่นสามห้าร้อย
เออถ้าเป็นแยกเป็นตัว
กะอยู่ที่คุยกันครับว่าเป็นไล่ตัวกับคุยกันอีกที่หนึ่งครับผมได้ครับ
โอ้ค่ะ ถ้ายกสามตัวนี่หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับต่อรองกันได้
อ๋อต่อรองก็ได้อีกเนาะพี่น้องเนาะ
ครับเป็นราคาต่อรองพร้อมส่งครับผม
งัวดีทุกอย่างครับพี่น้องให้บุญถึงรับประกันคุณภาพพี่น้องเด้อ
รับประกันคุณภาพครับ
เนี่ยครับคุณเชื่องทำเขาให้เรียบร้อยพร้อมหัวสีแดงอย่างดีครับพี่น้อง
แมนครับหัวโลนทั้งสามตัวครับ
งัวเขาเก็บเขาเลี้ยงครับเขาเก็บเขาเลี้ยงเขาคุณ งัวอนาคตอนาคตสดใสพี่น้อง
ทำต้นดีครับผมแข้งขาดีหู
เนี่ยครับอีกตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งครับนี่ตัวหนึ่งครับ
หูบนสองตัวครับตัวหนึ่งบนบนครับผม
ราคาคุณห้องไว้ถ้ายกสามสิบสามห้าร้อยพี่น้อง
ลดได้ครับผมลดได้ลดกันได้
แต่ทำจะเป็นตัวก็มาคุยกันทีนึงก็ไม่เกินกันนะครับประมาณนี้แหละครับสูสีครับ
ครับ อะไรกันครับ
เออสูสี
ตัวละหมื่นน้อยๆครับผมงัวสาวครับผมเนี่ยสามตัวเลยครับถูกๆครับ
แยก หมื่นน้อยๆเออหมื่นน้อยๆ หมื่นต้นหมื่นต้นต้น
เบิร์ก่อนครับเนี่ยหมื่นต้นๆครับตัวเมียสามตัวเลยครับ
ครับหมื่นต้นต้น
ครับลดกันอีกดูครับ
เนี่ยครับเพื่อนห้องไว้ราคาสิบสามห้าร้อยนะครับเจ้าเหมา
ตัวเลยครับตัวเมีย
จ่ายสามตัว ครับต่อรองได้อีกครับต่อรองได้อีกพอพูดถึงเราเบาบ่ยากนะครับพี่น้องเราเบาบ่ยากครับ
ครับตัวดีทุกตัวครับที่โบทสองตัวครับตัวนั้นครับตัวนั้น
ครับ มีลำตัวดีครับบือเรื่องดีแข้งขาดีครับหางดีทุกอย่างไม่มีตำหนินะพี่น้อง
ตัวน้อยก็มีนั่นน่ะ ตัวแม่ลูกก็มี
พอมาถึงบอกเบอร์ได้หาได้ขาย
ครับเบอร์ผมศูนย์หกสาม
ศูนย์หกศูนย์หกสาม
เจ็ดแปดศูนย์
เจ็ดแปดศูนย์
สองแปดสี่หนึ่งครับผม
สองแปดสี่หนึ่งคุณพ่อมาถึงนะครับขอได้ขายได้คุณพ่อมาถึงเด้อขอขายเบอร์นี้กับรถเป้ากับบ้านนะพ่อมาถึงครับผม
ครับผม ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับอันจะไหนก็โทรหาเราครับเราบริการได้ดีครับผม ขอบคุณครับพ่อครับ
ครับผมครับ
ครับ พี่น้องวันนี้ก็ขอจบคลิป ตลาดนัดบ้านขาวไว้ตรงนี้แล้วพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำครับ วันพุธหน้าที่มา ถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับพี่น้องเด้อสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับพ่อมาแล้วเตี่ย มายัง
ขายแล้วครับ
นั่นนะเอาขอบคุณครับผมขอให้ได้ขาย โชคดีโชคดี